ครับ FC มื้อนี้มาตำบักหุ่งสวยๆ ตำซั่วกินเผ็ดๆ แดดก็ตก เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว ตำบักหุ่งสู่กินกัน โอ้ คือเผ็ด ตำบักหุ่งนี่คันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บดอก ใส่ไปเลย ใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> บ่มีสูตร
ผงชูรสใส่นิดเดียวนะ
มันสิแซ่บติ ใส่หลายๆ เจ้าผงนัวนี่
มันเป็นผัดเด้
จะผัดบ่ผัดก็ช่าง
พอแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หยังก็หน่อยเด้ ใส่หน่อยสิแซ่บติ
ปูปลาร้านะคะทุกคน ปูดอ
อืม
ง
นี่ปลาแดกโฆษณาหยังของน้องหยัง
นี่
อันนั้นติ โอ้ย บ่โฆษณาให้เพิ่นติ
สปอนเซอร์
ใส่หลาย อืม ยวกไปเลย
ใส่ปูไหม
อืม
โอ้ย
ใส่หลายแซ่บหลายนี่กระปู โอ้กระปู
มือดองมันเป็นไรมันใต้มันติดกันติดกันเนาะ
อืม อืม นี่กระปูนะ อืม ทำมาเอง อืมล้างมือข้าวก่อน อืมเดือดยั่วไปเลย ตำสูตรบ่มีสูตรสำเร็จ
ห่วย
แล้วแต่สิใส่แซ่บคือเก่า
ปาดหอมบักนาว
อืม
เล็กน้อยแล้วมันคนที่จะหาไอ้
บักนาวมาแต่ไสนี่ยาย
นะจะล้นเต็มที่ดินอยู่
เออ เก็บมาไว้แต่กินโลด
เราเหลือบอกว่าเหลืออยู่
ทุก
ผู้ใด
น้อยใจเจ็บมาถุงหนึ่ง
ข่อย
ล้น
ซื้ออยู่ตลาด 20 บาทเดี๋ยวจะหาหน่วยนี่ล่ะเพราะแล้วคูณมันจะเปรี้ยว
อยู่รถความล้นไง น้องเจ็บเอาจมูกกับปีน้ำต้นใหญ่ไว้เรา
หน่วยหนึ่งผุนเด้นั่นน่ะ
อืมยั่วๆไปเลย
น้อง
ยวกน้ำก่อน
ล้างกล้อง เออ เปรี้ยวไป
ใส่คือบ่มีอันนั้นติ
อิหยัง ใส่ใบนั่นแหม่ ใบเลื่อย
อิหยังก่อ
ผักชีฝรั่ง
ข้าวปุ้นคือว่าสิใส่ซั้นดอก
ใส่ก็เดินไปเอามา อยู่ข้างตะเกรส
ตำทุกอย่าง
เยอะค่ะ ตำซั่วข้าวปุ้นปูดองนะ เม็ดกระถิน อย่าใส่เบิดเด้อ
โอ้ยผู้ใดสิไปใส่เบิดปานนั้นเนาะ โอ้หยังขึ้นก็ได้
เออให้ขนาดละ โอ้
หลุดหมดเมี่ยงมัน
เอียงไปทางฝุ่นเนี่ย เออ
ใส่บักหุ่งลงไปบัดใส่ถาดเราใส่นี่เลยเด้
เออใส่กะมังนี่ล่ะ
มันบ้านไปเลย หมด ทำไมล่ะบ่ต้องหกหลาย
นั่นเหรอติบ่ซิมบ่
ซิม
ไปเบิ่งเอาโคกเอาสากออกดู ไม่เห็น เออ ขวดปาก
ชิมก่อน แซ่บคือเก่าเนาะ
โอ้โห แล้วผม
แซ่บบ่
โอ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
อ้าวความลง
อืม
นี่จ้าข้าวเที่ยง
ฟังเสียงโคกเด้อพี่น้องเอ้ย
มาเลย กินตอนช่วยละ
แบบโอ้ยจังหน่อย
มาไหม
นี่เด้อ
หมากัดคนแบบนี้หมาวัดอะไร
ไปจ้า ไปกินกันเล
สุดยอดเลยปะ
ย
ผักมันบ่
ไปกินกันเลย จ้า กินข้าวเที่ยงด้วยจ้า ตำเมื่อกี้นี่ นี่เลย
อืม อ่ะ สุดยอดอะ
คุณเจ้าตักใส่อันนี้ไหม มาเลยจ้าตำเมื่อกี้นี่
อืม อืม ไข่ต้ม
กินข้าวเที่ยงเด้อจ้าเด้อ ไปเอาใครอีกบ่ ก็ได้เลยวันนี้ยาย
มาเวลาไม่เขา ก็หมามันอะไร
ข่อยซื้อ50 บาท
รู้แต่แล้วหากู
สมบ่บุ แกงหน่อไม้ส้มป้าน้อย อ่ะอัดคลิป
มันไหนอันตาอัน
อืม จ้า
โอ้ ปลาหลายเติบตัวนี่ปลาเข็ง
มันก็สมมาหน่อย
แล้วตัวขายเฮาเด้อ ชมอีหลีล่ะอ้อเป็นไง
มันกินแล้วแซ่บแล้ว
บ่
เดี๋ยวมันเสียไหนมันก็สมได้อยู่
ก็เลยลืมต้น อืม เยอะ นั่นน่ะ
ผู้ใด
ไม่ไปมากินเขา
เอาไงเขาว่าไง
มาตำบักหุ่ง
มา มาปิ้งปลาปิ้งมาย่างดี
โอ้ยกำลังสิโทรหาว่ามีปลาน้อยบ่
ปิ้งปลาขาว แต่ว่ามันน่ะ
ได้อยู่นี่
เอาคือใส่สุดตาหักแต่สู โอ้ผู้สาวทำงานเนาะ
เอามาออกมาหมกไว้แล้วละแบ่งมาให้ต้มหวานนั่นเอาอันจานมาใส่เบิ่งมันบ่ใหม่แบบนี้
ถ้าเราได้ต้มมัน
เอาสุดตัวน้อยไปเอาอีกบ่ไปพญาตองบ่
บ่กินบ่ทันหมดดู
เตี๋ย
ว่ามันสิแหมๆพอดีเด้อ
มาแต่ใส่นี่
เอ้า
นี่เด้เออที่
เขาไปว่ามันนี่
อืม
มื้อนี้บ่ไป
ขอบคุณค่ะ
ก็ไทยเนี่ยนะของอะไร ไทย
อ๋อ
ไทยใบตองนั่นไป
ให้ใบตอง
ไทยเด้อเนาะ
ใช่ไหนไปตัว
ให้ใบตอง
เดี๋ยวนี้ว่า หมกแท้เพราะว่าคนดีเด้อด้วย ได้ไป
อันพอดีมันมีอันมีอันมีทานก็เลยว่าโอ๊ยมกแล้วเดี๋ยวออกไปให้
โอ้ พี่ขยะ
เอาไว้มก
โอ้แซ่บด้วย
เก็บบ่
บอกว่าเขาดี
มากินตำปูนี่
อืมมา
กินแล้ว
ว่า
เอา
ว่าจะกินของไง
จะมาแต่ใส่นี่มาแต่เฮียนติ
นี่จะปลาขาวหน่อยด้วยเนี่ย
มาแต่เฮียนมาสิออกมาเผาขยะนะไว้สองเอาขยะมาไว้หันเลยออกไปเผาเลยว่า เลยโอ้ไปอ่ะ ไปตู้เทพเอา
อืม
มันบ่ค่อยอันงามดอกมันนั่นเก็บเอาแตะใบมันบ่ค่อยยอด
อืม เขาเลยเอาไปใส่ไส้แกง
ปลาขาวหน่อยไม่จะตูมากเลยท่านเนี่ย
เออ
นะอันนี้
เมื่อวานมันไปตื้อได้หาได้เนี่ย
เออ
ยามแมลงเอา
มีมันลงมา
มันมื้อนี้ลุงหมูสวนอยู่แต่ว่าบ่มันว่าสิไปใส่เบ็ด บ่ยี่สองอ่ะ
ได้เบ็ดเตะตรงอ่ะ
น้ำควง เมื่อคืนก็ได้ปลาดุกคว้างอยู่นานนี่แหละ
คล้องใส่คล้อง อืม
ของเดี๋ยวของน้าอันนี้เขาน่ะ
เมื่อคืนได้ปลาดุกเออเมื่อคืนได้ปลาดุกหาหกตัว
บอกว่านี่นะมันมีปลาอยู่
ปลาดุกมีแต่ตัวงามใครอยู่ดิ
เนี่ยนะคล้องเนี่ย
เออคล้องจากนี่ขึ้นไปนี่แล้วมันก็เลยลงไปพุ่นไป
มันก็ง่อย
อืม
ฮอดพุ่น
ข้านเฮ็ดเบ็ดเลยไม่มีเบ็ด ไม่มีเวลา
โอ้ยเรามือละนิดละน้อยได้50หลัง
มันไม่มีเวลา
เขาเอาลอตเตอรี่มาให้ไป เขาอีหยังเอาลอตเตอรี่มาให้ไป
เออนี่ไง
เออบอกมันอยู่เดี๋ยวมันเอาของมาให้ดอกวัน
เมืองซื้อลอตเตอรี่ คุณยาย
อีพอว่าจะเอา
อืมซื้อตัวใด
สองสี่
ต้องซื้อมาแต่ใส่
ไอ้ที่เนี่ยไอ้ที่สองที่
อ๋อ
ซีดังบอกเขาว่า
อีแม่เราฝันแล้วว่ะ
ซีดัง <laughs> ผู้ใดก็ว่าซีมาแท้
เอาเรียกวิ่งไปวิ่งไป
โอ้ยไอ้จิตแต่ซื้อวิ่งเนี่ยซื้อ10 บาทจะได้เท่าไรจักมันกับมันได้เอง
10 บาทก็ได้10 บาทเท่านั้น
อืม
10 บาท
บาทออกบาทตัวเลขวิ่ง
10 บาทได้700 20 บาทได้1,400นั่นเขาก็ถึง
อืมว่าแม่นอันนั้น
อันนั้นเลขสองตัว
อืม
เฮาจะสนับสนุนรัฐบาลตัวจังได๋
โอ้ย
โอ้แล้วของง่ายของสวย
ข้าวเที่ยงเพิ่ม
ข้าวสวยข้าวสวย
สวย
มัน
ก็กินไปเลย ได้กินแบบนั้นนะ
ข้าวสวยต้องบ่าย 3
อ๋อจะว่า
ไปตึกเอาไหนนอปลาขาวใช่ไหม
ฮะ
นั่นน่ะ ไปตึกเอาไหนคือน้ำตา
แต่ยังว่ามีคอเดียวที่แบบน้ำมันพาดถนนแหม
อ๋อ
บัดนี้ก็ไปตึกมื้อนั้นก็สี่คนก็เปลี่ยนกันตึกผู้หนึ่งก็แนมซอยกันว่าหมู่ปลามันมานี่มันมาเป็นหมู่นี่มันแล่นมาเป็นหมู่
อืม
แต่เห็นกับหว่านแหลงไปผู้นั้นก็เอาขึ้นมาก็มาเก็บ ผู้อื่นก็ตึกต่อไปแนมซอย
ปลาขาวเนี่ยนะ เอาก็ไปจำนวนแท้
หม่องขาม
เอาคือบ่ไปถ่ายเอา
หม่องสิข้ามไปหน้าผู้ที่ตัว
เจ้าคือบ่ไปถ่ายเอา
ก็ไปตอนพญายตองทันแหก็มีหายลงอยู่แต่ว่าตอน
เป็นวิดีโอยาวๆนี่เอาไว้เถอะลง
นั่นว่าบ่ได้อัดแต่วิดีโอยาวมันน่ะบักตันเล่นโทรศัพท์แบตหมด
อัดวิดีโอ
นึกว่ามันไปทางไหนก็จะได้ปลาขาวหน่อยจังซี่เนาะ ไปหว่านจังได๋เนาะ
คือจำนวน
ที่ไปหว่านเอา
มันหลายค่ะบ่อันนี้
ว่าแต่น้ำมันหลายอะเป็นตะวันน่ะน้ำมันพาดจังซี่
น้ำมันพาดคลองอะ
ปลาออกกันเลย
เออ หม่องสิข้ามไปพุ้นนี่ตู้
นั่นผู้เขาว่าน้ำปลาออกกันเนี่ย เดี๋ยวก็ตายเลย ตัวโคตรได้เลย
ก็แต่ว่าเยอะหน่อยบ่ก็ไม่บอกอันนั้นไป
บ้านกลางมันจอดอยู่นมติ
เออ มันยื่นหูไป ยื่นวันที่นี้ไปก่อน
โอ้กัน
เมื่อไหร่ก็หง
มื้ออื่น
แล้วเอาปลาลูกเค็มมาอันนี้แล้วกันเนื้อไข่ยาย
ปลา
ปลาลูกเค็มไม่ใส่ เอายังไปเอามาค่ะ
บ่เอาดอก โอ้ ปลาหลายอย่าง
นี่มากินกับข้าวสวยร้อนๆ ไม่มากปะ
มาไม่สวยเลยค่ะ บ้านเนี่ยก็เหลือ
ภาพเนื้อหัวเป็นบาง
ระวังเด้อแม่น มีงูตัวหนึ่งอยู่หั่น อยู่ในท่อหม่องกกเขียว
งูหยังล่ะ
น่าจะเป็นงูดังแหงไง
คลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่จ้า
โตบัก